วันนี้นะครับผมก็ จะมาเปิดเผยแคลเซียมอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่เอาไว้ให้นกกรงหัวจุกกินนะครับผมเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและนกมันจะดุจะคึกจะริกนะครับผมเอามาฝากนะครับผมก่อนหน้านี้นะผมก็ได้ให้แคลเซียมไปหนึ่งตัวนะครับผมก็เป็นแคลเซียมที่ได้จากเปลือกหอยนะครับผม เปลือกหอยที่นำไปบดนะครับผมแล้วเอามา คลุกอาหารเม็ดให้นกกรงหัวจุกของเรากินนะครับผมวันนี้ผมก็มาเปิดเผยอีกหนึ่งตัวนะครับผมมีเซียนท่านหนึ่งให้มานะครับผมแล้วก็ไปสอบถามหลายๆคนแล้วนะครับผมก็มีหลากหลายคนนะที่ให้เจ้าตัวแคลเซียมตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า หลากหลายคนนะครับผมที่ยังไม่รู้นะ ผมเลยเอามาฝากนะครับผม แคลเซียมพวกนี้นะครับผมมี ตัวช่วย เมื่อนกยิ่งอายุมากๆนะครับผมยิ่งจำเป็นจะต้องใช้ เจ้าตัวแคลเซียมนะไปบำรุงไขข้อไปบำรุงกระดูกไปบำรุง หลากหลายอย่างนะครับผมที่เราไม่รู้นะ นอกจากเปลือกหอยแล้วมันยังมีอีกนะครับผม ผมก็มาบอกในคลิปนี้นะ เจ้าแคลเซียมตัวนี้นะครับผมก็เป็นสัตว์ที่อยู่ ในทะเลนะครับผมนั่นก็คือดองของปลาหมึกนั่นเองนะครับผมเราเอาดองของปลาหมึกนะครับผมมาขูด เพื่อให้เป็นผงนะครับผมพอเป็นผงเราจะเอาตัวผงของ เจ้ากระดองของหมึกนะครับผม เอามาผสมอาหารให้นกกินนะครับผมแล้วก็นกเพื่อนๆจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมสูตรนี้มีคนใช้กัน มาเป็นระยะยาวนานนะครับผมแต่เขาไม่ค่อยบอกกันนะส่วนมากเขาจะเก็บสูตรไว้ใช้เองนะครับผมถ้าใครอยากรู้วิชามารแบบเยอะๆนะครับผมเพื่อนๆก็ต้อง สอบถามจากคนแก่ๆที่เขาเลี้ยงนกนานๆเลยนะครับผม ให้ดีไปคลุกเคล้าคลุกคลีกับเขานานๆเดี๋ยวก็ได้สูตรกลับมาเองนะครับผมและวันนี้ผมก็เอามาให้หนึ่งตัวนะ ก็เป็นเจ้าดองกระหมึกดองหมึกนะครับผมที่ให้เพื่อนๆเอาไปขูดให้นกกรงหัวจุกกินนะครับผมกินยังไงอ่ะกินก็เอาไปซาวกับอาหารเม็ดเอาบดให้เป็นผงเลยนะ เมื่อไปโดนกับอาหารนะครับผมมันก็จะแทรกซึมเข้าไปในอาหารพอนกกินไปนกก็จะได้แคลเซียมตัวนี้ไปอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมเพื่อนๆคิดดูว่า เจ้าแคลเซียมมันมีหลายตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยให้ไป2ตัวนะครับผมเคยให้ไป เปลือกหอยบด1ตัวนะครับผมแล้วก็แคลเซียมไก่ชนนะครับผมที่เป็นเม็ดแดงๆนะครับผมที่เขา เอาไว้ไก่ชนกินทั้งเม็ดนะครับผมแต่ว่าเราบดใน เรามาให้นกกรงหัวจุกกินเราจะต้องมาบดเราจะต้องมา เราจะต้องมาเป็นไตประดิษฐ์ก่อนนะครับผมเอาไม่ใช่ไตประดิษฐ์แต่ไตบดนะครับผม เมื่อบดเสร็จเราก็จะเตรียม เอาไปให้นกกินนะครับผมเพื่อ มันมีภูมิคุ้มกันนะเพื่อนๆลองคิดดูนะ เปลือกหอยบางตัวนะครับผมมันมีคุณค่า มันมีสารที่ว่า เหมาะแก่การที่นกกรงหัวจุกมันเอามาใช้นะครับผม และก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยว เพื่อนๆทักมาถามหลายคนเลยนะครับผมเพราะที่ก่อนผมเคยบอกว่าวิตามินก็มีเพื่อนๆทักมาบอกเยอะอยู่นะครับผมว่า ใช้ยังไงหน้าตายังไงนะครับผม ผมจะสรุปให้ฟังแบบชัดเจนนะครับผม เหมือนที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้ว่า ให้กินไปยังไงนะเปลือกหอยกับ เปลือกหอยกับเจ้าตัวแคลเซียมไก่ชนก็ได้บอกวิธีกินไปแล้วนะ หมึกกระดองก็ง่ายๆเลยนะครับผม กระดองหมึกมาขูด เดี๋ยวเพื่อนๆถามอีกว่าขูดด้วยอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะขูดไอ้ที่มัน ให้ได้เป็นผงละเอียดที่สุดนะครับผม เพื่อนๆจะได้เป็นตัวยาที่ดีเอามา ใช้ไว้ให้นกกรงหัวจุกกินนะครับผมเสริม กระดูกเสริมอะไรหลากหลายอย่างนะแต่ที่ คนเก๋ๆเขาบอกมานะครับผมนกจะได้ อายุยืนยาวนะครับผมพวกนกแก่ยิ่งกินยิ่งดีนะครับผม มีคนบอกมาอีกคนนึงนะครับผมบอกว่าถ้านกกรงหัวจุกกินเจ้าไอ ผงบดกระดองหมึกนะครับผมขนนกก็จะดีนะครับผมขนนกจะไม่ขี้ถ่ายขนปัดขนนะครับผมนกจะขนสวยขนดีขนงามนั่นเอง นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับผมที่เขา เอาเจ้าดองกระหมึกมาขูดให้หมึกกินนะ และใครเคยใช้สูตรนี้ก็ สามารถ คอมเมนต์บรรยายกันเข้ามาได้นะว่าเพื่อนๆมีเคล็ดลับมีสูตรอะไรกันบ้างนะครับผมและตอนนี้เราก็ได้ให้แคลเซียมไปเป็นตัวที่3เป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม แคลเซียมไก่ชนเม็ดสีแดงอันหนึ่งอันสองเปลือกหอยนี่คลิปนี้คลิปที่3นะครับผมก็คือเจ้ากระดองหมึกนั่นเองนะครับผมเราได้ให้ไป3ตัวแล้วนะถ้าใครถามว่าแคลเซียมไก่ชนเราให้อะไรไปบ้างก็3ตัวนี้นะครับผมใครอยาก ดูคลิปก็ไปย้อนดูกันได้นะครับผม มีทั้ง3ตัวนะครับผมก็จะบอกวิธีใช้ก็จะบอกสรรพคุณ ประมาณนั้นนะครับผม และสิ่งที่ถูกต้องเพื่อนๆจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับผม เหมือนเราบดเป็นผงใช่ไหมเราคลุกอาหารนิดนึงนะครับผมให้นกกิน ไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากนะครับผม ทุกอย่างนะครับผมที่เป็นตัวยาที่เป็นสมุนไพรที่เป็นอะไรนะ ไม่แนะนำไม่ผสมน้ำตั้งนานไม่แนะนำไม่ผสมอาหารนานๆนะครับผมทุกอย่างมันจะมีอายุ ประสิทธิภาพ มันไม่เท่ากับของสดใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะวิตามินอะไรตัวทุกอย่างที่เพื่อนๆให้นะ ไม่ควรให้แบบค้างคืนนะครับผมเพราะว่าเราให้นกกินแล้วนะเราควรจะ คว่ำเททิ้งนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ของสดทุกวันนะ ผมนั่งนึกอยู่ตั้งนานก็เลยเอา เรื่องนี้มาฝากนะครับผมให้ FC ได้รู้กันนะครับผม แล้วก็ ก็ยินดีนะครับผมที่ว่า รู้สึกดีนะที่เจ้าตัวแคลเซียมตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมเจ้าตัวแคลเซียมนี่คือคนเลี้ยงนกหลากหลายคนนะครับผมเขาจะไม่รู้ว่าตัวไหนกันบ้างก็ได้ทักมาบอกผมผมก็ได้บอกไปตามสเต็ปนะครับผม และใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเจ้าตัวแคลเซียมตัวไหนสูตรผลไม้ตัวไหนที่กินแล้วนกมันคึกดีๆนะผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้ลงไว้ให้เพื่อนๆได้ ไปทดลองใช้กันนะครับผมว่าดีขนาดไหนนะครับผม เราเลี้ยงนกกรงหัวจุกแล้วนะครับผมเราก็ต้องมี วิชาความสามารถในการปราบนู่นปราบนี่นะครับผมไม่นั้นก็เลี้ยงกันตายนกก็ไม่คุ้นนกก็ไม่ แล้วก็แถมให้นิดนึงนะครับผมน้องที่ทักมาเมื่อคืนนะครับผมถามเรื่องมีปัญหาเรื่องนกขนโด้งนะครับผมนกขนโด้งนกถ่ายขนนกผลัดขนนะครับผมเปรียบเสมือนนกป่วยนะครับผมอย่าพยายามไปกวนอย่าพยายามไปรบกวนเขาช่วงถ่ายขนนะ ไปคลุมผ้าแขวนในที่เงียบๆนะครับผมจนกว่าเขาจะผลัดขนหรือถ่ายขนสำเร็จไปนะครับผมเอาทริคเล็กๆน้อยๆไป ลองใช้กันดูนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปแคลเซียม จากกระดองหมึกก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม สวัสดีครับ